เฮ้ยมึง โอเคที่ร้านมาขายอย่างเงี้ยบอกพี่มึงยัง เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกอะ
เฮ้ยกูเคลียร์แล้วเว้ยโอเคนะจบไม่มีปัญหา
เออ เค้กไหมครับ
เค้กไหมครับผมอร่อยมากครับ 40 บาทครับเค้กช็อกโกแลตครับ
เค้กไหมครับ อร่อยนะครับ จะรอดป่าวมึง ยืนเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่มีใครสนใจเลยวะ
หรือว่าเราสองคนไม่น่าสนใจวะมึง เฮ้ยมึง กูนึกออกแล้วเว้ยรอกูแป๊บนึงนะ
เชี่ยมึงเอาจริงเหรอวะ
เอาหน้าเชื่อกู
แคร์ลุกกูบ้าง
มึงกูขี้เกียจแบกเค้กกลับบ้านนะเว้ย เอานะ พร้อมนะทำตามกูนะ
เออ
เค้กไหมครับ40 บาทเท่านั้นนะครับเค้กจากเตาทุกวันนะครับช็อกโกแลตอร่อยมากๆเลยนะครับ
เค้กไหมครับเค้กไหมครับ เค้กไหมครับ40 บาทครับ
เค้กครับ เค้กนะครับ 40 บาทครับผม40 บาทเท่านั้น
เค้กไหมครับเค้กไหมครับ
ได้ครับได้ครับ ทำนี้ทำนี้ทำนี้ด้วยมา ครับถ่ายรูปแล้วซื้อเค้กด้วยไหมครับ ครับผม40 บาทนะครับ เอากี่ชิ้นนี้ครับ2 ชิ้นเหรอครับโอเคครับ4 ชิ้นเลยไหมอ่ะ สี่ชิ้น160 บาทครับผม ครับขอบคุณมากครับ work ว่ะ ได้ว่ะบอกมึงแล้ว เค้กครับผม 40 บาทเท่านั้นันะครับ
เค้กคร บเค้กครั บ40 บาทครับ
40 บาทนะครับ
เหมาหมดนี่เหลือชิ้นละ10 บาทได้ไหมคะพี่กระต่าย
น้องมะนาว ต่อโหดจังครับแต่เอาจริงปะล่ะพี่ก็ขี้เกียจขายเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยมึง
พี่เรนพูดจริงเหรอคะ มะนาวกินจริงๆนะ
จริงดิเนี่ยดีซะอีกที่ได้มีคนชิมเค้กฝีมือพี่ด้วย
พี่เรนทำเองเลยเหรอคะ
แน่นอนครับ
พี่หมอกพี่เรนคะ คือจริงๆแล้วมะนาวอยากมาขอบคุณพี่สองคนที่ช่วยมะนาววันก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรเป็นใครใครก็ต้องช่วยอยู่แล้ว มะนาวไม่ต้องคิดมากนะ
แต่ มะนาวเกรงใจนะคะพี่หมอกก็ทำให้พี่สองคนเดือดร้อนไปด้วยอะ
งั้นเอางี้ น้องก็เหมาเค้กร้านพี่ดิครับ ล้อเล่นจริงๆขายนิดเดียวก็หมดแล้วน้อง พี่กิน1 ชิ้น
ขอบคุณนะคะ
ครับ ขายต่อปะเค้กครับ40 บาทเท่านั้นนะครั
เค้กคร บัเค้กคร
บเค้กช็อกโกแลตครับผมัจากพี่กระต่าย2
บ
คนนะครับเค้กไหมครับผมทุกคัน
เค้กไหมคร บ
เค้กอบทุกวันนะครับ
เค้กไหมครับเค้กไหมครับ
เค้กครับผม
เค้กไหมครับเค้กไหมครับ
เอาเค้กไหมครับ
พี่หมอกพี่เลนคะ
ผม
มะนาวคิดออกแล้ว ฝากก่อนนะคะ เค้กยั่วๆจ้า ฝีมือพี่กระต่ายสุดหล่อเลยนะจ๊ะชิ้นละ40 บาทเท่านั้น
เค้กไหมครับ40 บาทเท่านั้นนะครับ
จ้าเชิญเลยจ้าเชิญเลย
เค้กครับเค้กครับ40 บาทเท่านั้นนะครับ
เค้กช็อกโกแลตนะคะเชิญได้เลยจ้าเชิญเลยจ้า
สองกล่องครับโอเคครับผม
พี่คะอร่อยมากค่ะพี่ลองชิมก่อนได้เลยนะคะถ่ายรูปได้ด้วยนะคะเชิญเลยค่ะชิ้นละ40 บาทเลยนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ80 บาทนะครับ
เท่านั้นเลยนะถ่ายรูปคู่ได้นะคะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ อร่อยนะคะ